เห็นแม่เช้ามีคนหนึ่งคนไข้ไปไหนละที่มาเรียนนวดไม่ได้ที่ไปหยอดน้ำเกลือมาว่าไปไหนละ ตอนเช้าเนี่ยจะมาสัมภาษณ์กันเมื่อเช้าจะมาดึงบูโดให้ไปแล้วเป็นไงบ้าง เมื่อเช้าที่เนี่ยเขาเรียกบูโดเนี่ยเมื่อเช้าก่อนมานั่งเรียนอยู่ข้างหลังนี่เป็นไงบ้างแล้วก็ถูกดึงไปแล้วเป็นไงบ้างให้อันนี้หน่อยสิ
ค่ะเมื่อเช้านี้ตอนมาคือคอเคล็ดน้องไปนอนให้น้ำเกลือ เสร็จแล้วรู้สึกร่างกายจะตึงๆ พอพระอาจารย์มาดึงอะไรเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดอ่ะ ก็รู้สึกเบา
เขาเรียกบูโด
เบาตัวขึ้น ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าจะมีเหมือนกับความอุ่นๆมาที่หลังอาจารย์
อุ่นๆมาที่หลังเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนหลังดึงเสร็จแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกเบาโล่งสบายใช่ไหม
ค่ะค่ะ
หายใจเลยมันไม่ติดขัดเลยใช่ไหม
จ้า
เนี่ยอาตมาบอกว่านะวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องเรียนหลายท่านะ เราเรียนท่าเดียวก็พอจำไม่ได้สักท่าได้นิ้วมือนี่ไปก็พอละ เอาไหมเข้าใจไหม ได้แค่นิ้วมือพออย่างกับว่าเนี่ยไม่สบายจำไม่ได้สักท่าได้แค่นิ้วดึงนิ้วมือพอละ อ้าวเส้นประธานสิบท่องสิ หยุด เมื่อกี้อะไรนะ สุมาณาและอะไร กาลาธรีไปที่ไหน ก็นี่แหละจะมาว่าฝรั่งเนี่ยมันน่าจะก๊อปปี้ของเราไปนะ ทำไมก๊อปปี้หรือเปล่ามันไม่ได้ไปทำอะไรเลยมันไปดึงเนี่ยเรียกว่าเส้นประธานสิบเนี่ย กาลธรีที่มันใต้สะดืออะไรนะเหนือสะดือ2 นิ้ว4 นิ้วกี่นิ้วเนี่ยนะเสร็จแล้วมัน ลมปราณมันเดินไปไหนเดินไปที่ข้อมือนิ้วมือพวกนี้ใช่ไหมตามข้อมือใช่ไหมเราไปดึงเนี่ยนิ้วมือ นิ้วเท้านิ้วมือเราเห็นภาพรูปประสาทไหมที่เห็นไหมเส้นประสาทเนี่ยตั้งสมองใหญ่แล้วก็ภาษาจีนว่าอะไรนะหม้อเสาเสินจริง หม้อเสาเสินจริงนี่แปลว่าอะไรนะศูนย์รวมปลายประสาทแล้วสังเกตไหมเราไปเจอจิ้มอะไรปุ๊บโดนหนามโดนเข็มโดนอะไรปุ๊บเป็นไงบ้าง ฮะ ไม่ใช่เจ็บสิเราจะ จับมือขับมาทันทีร้อนหรือว่าอะไรปุ๊บมันจะนี่ไปในระบบประสาทของเราเนี่ยมันไวไม่ไวในมือเนี่ย ไหมมันร้อนมากจับปุ๊บมันก็รีบดึงกลับมาเลยนี่แหละเพราะว่าในปลายมือปลายเท้าเนี่ยที่จริงเนี่ยบางครั้งในนี้ใครนวดเท้าเป็นบ้าง เป็นทุกคนเลยใช่ไหมบางหมอไทยหรือบางนวดเท้านวดเท้านวดเท้าก็เหมือนกันแค่นวดเท้าปุ๊บไอ้ทำไมตัวเราเบาบางทีนวดมือมีภาพมือไหมมือก็เหมือนกันอวัยวะทุกส่วนอยู่ในร่างกายเรารักษาแค่มือหูก็เหมือนกัน ลิ้นเหมือนกันก็บอกโรคได้หูบอกโรคได้ตาบอกโรคได้ลำไส้ก็บอกโรคได้เท้าก็บอกโอ้ทำไมมันบอกโรคได้มันสัมพันธ์หมด ภาษามีอาจารย์ที่ไต้หวันที่สิงคโปร์มาไปเจอลูกศิษย์คนหนึ่งเขาว่านะในร่างกายเราจุดหนึ่งอวัยวะจุดหนึ่งมันมี20ประมาณ20จุดที่แบบว่าสามารถที่จะรักษาหรือว่าอะไรเนี่ยมันต้องเคลียร์ให้ครบ20จุดสมมติตาตรงนี้ก็ตา ตรงนี้ก็ตาตรงนี้ก็ตาโอ้ตามันมี20จุดในลำไส้ตรงนี้ก็ตาอะไรเนี่ยมันมีเยอะมากเราต้องไปเคลียร์ให้มัน แค่แล้วก็บ่งตาต้อเห็นไหมเขาไม่ทำข้างหลังเอ๊ะบ่งของข้างหลังเอ๊ะทำไมตามันดีขึ้นเห็นไหมโอ้แค่ตาเนี่ยยี่มันมีทุกอาการเลยที่ในตับไตไส้พุงเราเห็นไหม โอเคต่อไป ยกมือขึ้นยกนิ้วโป้งขึ้น จุดแรกนี่เดี๋ยวเราจะเอามือไปไว้จุดอิ่งถังนะจุดตาที่สามจุดที่สองนี่ที่ติ่งหู ตรงนี้ จุดที่สามที่ติ่งหูอีกทีหนึ่ง จุดที่สี่ท้ายทอย จุดที่ห้าก็ท้ายทอยตรงนี้ จุดที่หกหัวไหล่จุดที่เจ็ดหัวไหล่ข้างนี้7 จุดนะ1 2 3 4 5 6 7เอามือไปไว้ตรงนี้นะ7 จุด นะ7 จุดโอเคไหม โดยเฉพาะจุดอันเนี้ยอิ่งถังเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดอาตมาดูคัดเอาใหญ่ตรงนี้ไม่มีนะ จุดนี้เป็นจุดอะไรนะที่ว่าศูนย์รวม ภาษาจีนมาใครกวนหรือว่าเป็นปัญหาอะไรจุดที่ว่าจุดที่ปิดเปิดเหมือนกับเราปลดคัดเอาใหญ่ลงปั๊บไฟทางนี้ ปลั๊กไฟพัดลมอะไรดับหมดเลยในจุดเนี่ยบางทีจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะจุดสำคัญที่ว่าจุดตาที่สาม ในนี้ใครรับธรรมมาแล้วเนี่ยมีไหมจะมาดูหน้าดูตายกมือใครรับธรรมมาแล้ว รับธรรมะมาแล้วรับธรรมะมาแล้ว ไม่มีเลยเหรอ รับธรรมะ อนุตตรธรรมะที่กินเจอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกยกมือให้หน่อยที่จะมาดูตาใช่ มองตากันรู้ละ คนที่รับธรรมมามองกันรู้เลยไหมมองตากันรู้แล้ว อันนี้ก็มองตากันรู้แล้วเห็นตากันรู้แล้วเรารู้กันมันเป็นอะไรนะ ความลับสวรรค์ใช่ไหม อ๋อ มาอ๋อเดี๋ยวนี้ใช่หรือเปล่าความลับสวรรค์เราไม่บอกใครนี่เลยไหมใครที่รับตารับธรรมะแล้วเขาก็จะเปิดตาที่สามแต่มันมีคำถาม มีภาษิตมีคำสวดเนี่ยอาตมาก็รับมาหมดแล้ว อาตมานี่พุทธคริสต์อิสลามอาตมาไปมาหมดนะ อินโดนีเซียเนี่ยลูกศิษย์อาตมาอิสลามเป็นพันๆเลยนะอาตมาไปเนี่ยปกติเนี่ยอิสลามไม่กราบพระแต่ไม่รู้มาไหว้อาตมาอาตมาก็ตกใจเหมือนกันอาตมาก็ไหว้เขาตอบด้วยนะก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขาไหว้ไม่ได้ไหว้พระนะเขาไหว้คุณธรรมบางทีนะ อิสลามเยอะแล้วก็ เหมือนกัน อนุตตรธรรมอาตมาก็เป็นรับธรรมมาแล้ว คนเราอาตมานี่มีกี่โบสถ์เมื่อวานเนี่ยเช้านี่พระไทย พระจีนพระพม่า อะไรต่อเมื่อกี้ พระทิเบตเนี่ยอนุตตรธรรมอาตมาก็ไปรับมาแล้วอาตมาไปยุโรปเขาพาไปมาเข้าโบสถ์อาตมาก็ไปนั่งฟัง ซิสเตอร์ซิสเนอร์อะไรไม่รู้ของ ไม่รู้ใครคิดมา ไปในโบสถ์ปุ๊บพอฟังเขาอ่านนะคัมภีร์อะไรจบปุ๊บเขาก็ยืนหน้าเรียงแถวกระดานพรึบอะไรแต่มาก็ยืนคนสุดท้ายเลย นั่นน่ะเขามีแก้วอะไรนะหนึ่งแก้วก็เช็ดแก้ว ก็ให้คนนั้นจิบอึ๊บ จิบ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 มาจนถึงอาตมาก็อะไรนะไม่รู้อะไรเขาให้อาตมาดื่มไอ้ลูกศิษย์อาตมาที่พาไปเขาก็ดื่มเสร็จแล้วอาตมาไม่ดื่มเป็นยังไง มันเหลือก้นแก้วหน่อยนะเขาว่าอาจารย์เอาหมดเลยอึ๊บ อาตมาก็เลยตอนหลังมันรู้ว่าอ๋อมาดื่มเลือดพระเจ้าไปแล้วอาตมาไม่รู้เป็นพระคริสต์พระพุทธพระอิสลามอาตมาไม่รู้ตอนนี้ ก็เป็นไปอยู่ทางโน้นนะบางทีตอนเช้าตื่นมาตีสี่ตีห้าไปอังกฤษพี่สาวบอกว่าไปโยกระฆังไปมีคนมาชวนอาตมาไปโยกระฆังโอ้โหอาตมาโยกระฆังขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วไปโยกนะเหงื่อแตกเหงื่อพังนะมันออกกำลังกายดีเหมือนกัน ก็สนุกดีนะบางทีไปหาหลายๆที่ตามสบายเนี่ยโอเคกลับมาใหม่ อันนี้เป็นศูนย์รวมเวลาที่เราดีใจเสียใจร้องไห้เลยมันจะออกมาจากใบหน้าเราหมด ถ้าเรา บางทีเรามองคนไข้เนี่ยเราไม่ต้องไปมองที่อื่นเราจ้องไปที่อะไรนะ ตาที่สามปุ๊บมันก็สัมผัสได้ เขาจะบอกมาเลยเขาจะส่งคลื่นมาเลยครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อหรือว่าอะไรเนี่ยมีอาจารย์องค์หนึ่งเดี๋ยวอาตมาวันสุดท้ายก็ชอบค่อยเฉลยพวกเราทำไมเราถึงต้องโอมโอมโอมกันเนี่ยเดี๋ยวจะเฉลย ไม่แน่เย็นนี้หรือว่าพรุ่งนี้เย็นหรือว่าไงเดี๋ยวดูกันอีกทีนะอาจจะเฉลยก่อนหรือว่าน่าจะเฉลยก่อนดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องอะไรนะ ออกหน่วยละออกหน่วยออกแพทย์ละเพราะว่าเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันนะโอมนะอาจารย์นะไหนๆก็ไหนๆละบอกเคล็ดลับก่อนที่จะว่าจะให้ครั้งสุดท้ายเราเขียนโอมตรงกลางฝ่ามือ เอาปากกามา
โอมโอม
เขียน ทำไมมีไม้สองตัวเนี่ย <laughs> โอเคตัวเดียวก็พอนะ โอมเนี่ยประมาณนี้ ตรงกลางฝ่ามือแล้วเห็นโอมไหมเห็นเสื้อพี่เลี้ยงไหมโอมตรงนั้นอาตมาเขียนไม่ค่อยสวยนะโอมเขียนโอมมาแล้วก็พนมมือเลย ใช่โอมตรงนั้นอ่ะพอโอมเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราโอมโอมนี่เป็นจักระไปห้วยตรงนี้ ทำไมฝรั่งมันถึงเรียน6 ปีไอเราเรียน2 วันก็เป็นเพราะโอมมันก็มีส่วนนะเนี่ยเราเห็นไหม อาจารย์ปู่อาจารย์อะไรเราในมหาลัยเห็นไหมปู่ชีวกเราอะไรอยู่ที่นี่เห็นไหม เขาก็อะไรนะนี่แหละเราไม่ได้เรียนเองนะไม่แน่ท่านกำลังส่งเสริมท่านความรู้ที่ท่านเรียนมาประสบการณ์เป็น70-80 ปีแล้ว มาส่งให้เราโอมเราเปิดแล้วเราเปิดรับแล้วมีพลังมาก็เหมือนกันการว่าโอมเนี่ยเราสามารถที่จะอยากจะรู้ใครมีปัญหาตรงไหนตรงไหนแล้วก็โอมไปก่อนปั๊บแล้วก็จ้องไปที่ไหน ตาที่สาม อ๋อคุณหมอคะตรงนี้หนูเจ็บปวดนะตอนนี้หนูคุณฉันคิดถึงคุณหมอมากเลยเอาตายเลยชอบคุณหมอไปแล้วด้วยนะเราจะรู้ก่อนว่าเขาคิดอะไรเนี่ยคนไข้มันคิดอะไรปุ๊บเราจะสัมผัสได้ อ่านจิตเขาออกว่างั้นเถอะ อ่านจิตเขาได้เขาคิดอะไรเราได้หมดแต่เราพูดเขายังไม่เอ่ยปากคำเอ้าคุณหมอทำไมรู้ว่าฉันเป็นตรงนี้เอ้าเพราะคุณส่งคลื่นมาให้ฉันมันเป็นเรดาร์ที่รับความอะไรนะ รับอะไรหลายๆอย่างนะโอเคต่อไป8 จุด 7 จุดนะ พร้อมยัง เดี๋ยวใครจะมาเป็นหุ่นเนี่ยเดี๋ จะมาดูนะ หาหุ่นไม่เจอเลย ใครไม่เมื่อย ใครไม่เมื่อย ไม่เอาหุ่นไหนดีอ่ะ
เอาแต่ตัวเล็กๆ
ฮะ ใครผู้ชายยกมือไวๆนะใครจะเอา
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
พี่โอ๋ โอเคเอาหุ่นดีอ่ะนอนหงายนอนหงาย โดนหมดแล้วอันนี้มันนอนหงาย โอเคนะเราไม่ได้ตอนนี้กี่โมงนะอาตมาชอบเดี๋ยวเราจะมีภาคต่อภาคแขนเพิ่มเติมอีกนะเดี๋ยวกลัว
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งอ้าวจะมาใช้เวลาประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะดีไหม อ่ะต่อไปอ่ะเอามือยกขึ้น เอามือจิ้มเนี่ยโอ้โหนี่หุ่นใหญ่มากเลยเอามือจิ้มเลย โอเคนะ อ่ะ ตอนนี้เรามาเช็คกำลังก่อนว่ามีแรงไม่มีแรงก่อนทำกับหลังทำนะ โอเค เราก็จะเอามือแตะไว้ตรงนี้หนึ่งข้างอันนี้ก็จะจับไว้ตรงนี้แล้วก็ดึงลงมาออกแรงสู้สู้นะ ออกแรงสู้ โอ้ไม่มีแรงแสดงว่าโดนใครถักคอไปเหนื่อยแล้ว นะจับคู่ไหน ไปไหนคู่เราไปไหนหายไปไหนละ ออกแรงสู้ โอ้ยไม่มีแรงจริงๆข้างหนึ่งสู้สู้เลยโอ้ตัวใหญ่มาเริ่มเลยสู้แต่มาไม่ได้เอาแรงสู้
อ่อนดอย
ไม่ได้ ท้ายถอย ท้ายถอยโอเค ออกแรงสู้ โอ้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งท้ายถอย เอาแรงสู้ โอ้โหเคลียร์จริงๆหัวไหล่หัวไหล่
เขารู้กันทั้งห้องแล้วเนี่ย
7 จุดนี่รู้สึกไม่มีแรงหมดเลย เอาแรงสู้ โอ้จริงๆอีกข้างหนึ่ง ออกแรงสู้ โอเคเรารู้แล้วรอบแรกโอ้โหพลังอ่อนละบางทีเขาเรียกว่าชาร์จแบตเตอรี่ตอนนี้เราจะเริ่มชาร์จแบตเตอรี่นะ ปรับเลือดทูเวอร์ใหม่นะจัดเลือดทูเวอร์ใหม่สบายถอยหลังมา2ก้าวแล้วก็บีบนวดมือกัน เมื่อเช้าจะมานวดครั้งแรกนวดให้ไปไหนแล้วเอ่ยไหมดึงนิ้วไม่ดังสักนิ้วเลย ติดหมดเลยลมปราณ พอมาดึงครั้งที่2ปุ๊บเริ่มดังบ้างดึงบ้างดัง ครั้งที่3ก็โอ้ดังดีนะบีบนวดแล้วก็เนี่ยมันก็ได้ทั้งข้อมือด้วยนะยกข้อมือขึ้นเอามือมาไว้เอานิ้วมาไว้ที่3นิ้ว เห็นหรือเปล่า1 2 3เนี่ยไหม พวกเราไปหาไม่นิ้วหนึ่งนะแต่มาไม่รู้ ไม่หามาได้พวกเราสอบตก1เห็นไหม2กดลงไป3ไปซ้ายไปขวาหมุน หมุนกลับ โอเค เสร็จแล้วก็อะไรนะ แล้วก็ดึงนิ้วเนี่ยอันนี้มันเกี่ยวกับลมปราณนะลมปราณเนี่ยมันอะไรพลัง energy ไม่ดีนะเราจะดึงเข้าหาเราไม่แน่คนไข้เนี่ยเราดึงเขาหายแล้วเดี๋ยวโรคภัยมาติดตัวเราไม่ได้มันต้องเบี่ยงไปหน่อยโน่นไปโยนออกหน้าต่างหน่อยนะจะเก่งนะไปสบาย โอ้โห ออกไปแล้วนะ โอเค ถ้าดึงนิ้วไม่ดังนะปีหน้ามาเรียนใหม่อีกรอบ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะกระดูกใหญ่ก็ดังไม่ดัดไม่ดันสักข้อเลยนิ้วมือนิ้วเท้าก็ไม่ดันสักข้อเลยนี่ปีหน้ามาเรียนใหม่เอาปล่อยสบายจะเก่งไม่ได้สักท่าก็ขอให้ได้ท่านี้ไปเขย่าเขย่าเขย่า ก็โยกหมุนไปหน่อย หมุนกลับอีกที โอเคเสร็จแล้วเราก็ มาหมุนข้อเท้านิดหนึ่ง โอ้แสดงข้อเท้านี่ดีอยู่โอเค ต่อไปแล้วกระตุกอีกนิดหนึ่ง จับกระตุกเลยเห็นไหม ข้อเท้าเราไม่ต้องไปจับข้อเท้าดึงแค่นี้ก็ดีละดังกรุ๊บเลยมานี่ มือประสานก็ได้ หรือว่าจะพยายามเราจะเน้นตรงข้อเท้านะเห็นไหม โอเค ต่อไปจด อันนี้ นิ้วโป้นี่เป็นกระดูกช่องคอนะ C1 C7 แสดงว่าไม่มีปัญหาดังอันนี้เป็น T1 T8 ดังอยู่อันนี้เป็น ไม่ใช่ C1 C7 T1 T7 อันนี้เป็น T8 T12 นิ้วกลาง อันนี้เป็น L1 L5 นี่ก้นกบ โอ้แสดงว่าสุขภาพดังนะดีอยู่ นะดัง ดังแสดงว่าดังทุกนิ้วดีๆถ้าสุขภาพถ้าเราดึงนิ้วไม่ดังนะเราอย่าไปจับกระดูกนะเพราะมันใกล้จะไปแล้ว อันตราย ต้องรู้นะ แต่นี่เขาดังอยู่อันนี้ดังอยู่นะดึงรอบสองดังอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ดังนะใกล้ไปไม่ใช่นะต้องระวัง เขย่าอีก ลั่นปึ๊บเลยไหมหมุนข้อเท้าหน่อย อันนี้ C อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้ อันนี้ 60นะก้นกบโอเคแต่ว่าดังหมดนี่ใช้ได้เลย ต่อไปเขย่าอีก บีบนวดนิดหน่อย โหไม่ทันอะไรเหงื่อออกเต็มมือเลย
ไปนั่งเข้ามุมพอดีอ่ะ ไปนั่งเข้ามุมพอดี
ท่านี้รู้สึกว่าไม่เหนื่อยนะแต่พอทำแค่คนเดียวเหงื่อแตกเลยนะ ไม่รู้เสียพลังเยอะเหมือนกัน โอเคเอาบีบนวดๆแล้วยกขึ้นยกลงไปซ้ายไปขวาหมุนไปหมุนมา โอเคเสร็จแล้วแล้วก็ อะไรนะ จับ ใครนั่งหน้าต่างรับไปหน่อยนะ
ไปนั่งเข้ามุม
โอ้โหลั่นหมดเลย โอเคเสร็จแล้วหนึ่ง step เสร็จไปแล้วมาเช็คดูก่อน เป็นไงบ้าง7 จุด ยืนท่าเหมือนเดิม เอามือแตะตรงนี้แตะตรงนี้ปล่อยสบายออกแรงสู้ โอ้โห มีแรงขึ้นไหม ข้างนี้อีกทีนึง ออกแรงสู้ กดไม่ลงเลยเตรียมกันเรียบร้อยแล้ว อีกข้างหนึ่ง ออกแรงสู้ โอเคท้ายทอย เอาแรงสู้ แข็งเลยอีกข้างหนึ่ง แรงสู้หนึ่ง หัวไหล่ จับไปเลย เอาแรงสู้
ว่าอยู่เป็นหน้ามา
โอเคอีกข้างหนึ่ง เอาแรงสู้ เป็นไงบ้างมีแรงขึ้นไหม มีแรงขึ้นไหม อันนี้รอบแรกนะ เราลุกเดินหน่อยลุกขึ้นเดิน แรง
เซ่
เบาไหมเบาไหม รู้สึกโล่งๆใช่ไหมนอนอีกรอบหนึ่ง ยังมีอีกท่าหนึ่ง
ลงเลยอ่ะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะ
จริงเลย
โอ้ใครได้มาดึงมาได้มานอนบนนี้ดึงนะโอ้โหแบบว่าโชคดีเลยนะยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่16ที่จะถึงนี้ เอามือจับที่คอ บางทีถ้าเรามีปัญหามันมาเมื่อเช้าว่าหูนั้นเท่ากันหูอีอ้อเนี่ยเอามือไว้ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นศูนย์รวมประสาทหูเหมือนกัน อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งวันนี้เราทำแค่2จุดจุดที่นี่กับจุดนี้จุดที่ C ที่1เราจะเอามือจับไปเลยก็ได้นะจับไปหมดเลยนะไม่ต้องเตะแตะไปถ้าแตะเนี่ยจะโฟกัสเราจับไปตั้งแต่ C1 ถึง C6 C5 เลยจับไปได้หมดเลยนะโอเคเสร็จแล้วก็มาบีบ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 นะ ใครเคยรถอุบัติเหตุรถพลิกรถคว่ำมอเตอร์ไซค์ล้มจักรยานล้มตกต้นไม้ตกคันนาตกคลองตกอะไรเคยไหม โอ้โหแต่ว่าพวกนี้ ชำนาญน่าดูเลย เลยไหมพออุบัติเหตุปุ๊บสังเกตไหมบางคนสลบไปเลยเคยมีไหม ฟื้นมาโรงพยาบาลเลย ที่เราว่าเลยนะขวัญหนีดีฟอเคยได้ยินไหมขวัญหาย ตอนเป็นเด็กล้มหกล้มโอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดเลยแม่โอ้คุณพระช่วยคุณพระช่วยพระไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้จะช่วยไม่ช่วยไม่รู้นะ เสร็จแล้วไงต่อพอควันหนีหายควันหายแล้วปุ๊บเราก็จะไปหาพ่อแม่เราก็จะพาเราไปหาคนแก่คนเฒ่าหรือพระคุณเจ้าเขาจะได้สายสีมาผูกคอไม่ใช่ได้สีมาผูก ไม่ใช่มาผูกแล้วข้อมือลืมไป ขออภัยที่ชื่ออะไรเนี่ย ฮะ อยู่คุณอยู่นะ ลูกเอ้ยลูกอยู่ตกเหี้ยที่ไหนเขากลับมาที่นี่เนอะ หรือว่าขวัญอยู่ที่ไหนขวัญขวัญใจขวัญเลียมขวัญเจ้าขวัญอะไรกี่ขวัญ12ขวัญ5ขวัญอะไรเห็นไหมคนแก่คนเฒ่าใครเคยบ้าง ไปผูกแล้วไปมัดเชือกนี่แหละจะมาว่าฝรั่งมันก็เก่งนะมันก็มีการเลือกขวัญมันนะเนี่ยสมมติว่านี่มันก็เขย่าเขย่ากันอะไรที่เรา aftershock รถอุบัติเหตุชนตุ้มสลบไปหรือว่าเราขวัญหายนี่ว่ะเขาก็จะเรียกขวัญ อันนี้มันกับการเรียกขวัญนะ ใครที่ขวัญหายถ้าเด็กหกล้มอะไรเนี่ยนะนี่เอาได้เลยนะ อันนี้มันจะไม่ดังทุกนิ้วเหมือนรอบแรกแล้วนะมันจะดังเป็นบางจุดเรามาดูอยู่ว่าดัง เห็นไหม มาแล้วเนี่ยคุณหิวกลับมาเรียบร้อยแล้ว นี่มันไม่ดังนะ ดังอีกข้อหนึ่งนะโอ้อันนี้ดังมากเลยไม่รู้ขวัญไปตกอยู่ห้องไหนไม่รู้นะ โอเคสลับข้าง อันนี้สอดไปที่เอวใต้เอวเข้าไปที่เอวประมาณนี้นะเพราะว่ากระดูก C1 กับกระดูก L5 มันสัมพันธ์กันมันมีโปสเตอร์ไม่ได้ลงมาอยู่ในรถนะแล้วก็ C2 กับ L4 C3 กับ L3 C4 กับ L2 มันกระดูกของเราเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันมันขยับมาใกล้ๆกันมันสัมพันธ์กันนะถ้ากระดูกคอมีปัญหารับรองเอวต้องมีปัญหาเนี่ยนะ โอเคขยับขึ้น ก็เหมือนเดิมโยกไปโยกมาหมุน นะหมุนอีก อันนี้บางทีเราที่เราสมมติว่าคนนิ้วโป้ไม่ดังเนี่ยเราก็จะมาดึงตรงนี้เมื่อกี้เอวไม่ดังเรามาดึงนิ้วก้อยนิ้วอะไรมันก็จะดังขึ้น
หลายๆเอ็ม เฮ็ดแบบนี้นะ มันไม่เคยเฮ็ดมาเลย ยกขา
เห็นไหมเห็นไหมดังไหมตรงเอวไหมนี่ก็เห็นไหมดังนี่มันจะโฟกัสช่องเอวนะ นี่ไม่ดังละ มันจะไม่ดังทุกนิ้ว มันจะโฟกัสเป็นจุดๆว่าไอ้ลมหรือว่ามันติดขัดตรงไหนเนี่ยนะ อีก ลั่นเลยไหม ลั่นอีกดู โอ้ไม่ลั่น โอเคต่อไปเอามือออกมา ย่ออีกทีหนึ่ง ยกขึ้นกดลงไปซ้ายไปขวาหมุนหมุนกลับหมุนกลับ โอ้โหอะไรโอ้โห มาออกโยนไกลๆ ลั่นเลย เห็นไหม
แล้วค่อยผ่อนไป
โหคนนี้เตรียมมันจะมาดีมากเลย โยนออกไปหน้าต่างแล้วใครมาเปิดหน้าต่างก็ว่ามันร้อน รอบสามแล้วรอบสองแล้วเอาเช็คอีกทีหนึ่ง ไปจุดแรกนะยกมือขึ้น จะดูความรู้สึกนะเห็นไหมออกแรงสู้เลย
ไม่เปิดมันจะออกเลยโลกไม่ออก
มีแรงขึ้นกว่าเดิมไหม อีกข้างหนึ่งนี่ที่ติ่งหูนี่ ออกแรงสู้ โอ้โหกดไม่ลงเลยจะมาสู้ไม่ได้แล้วอีกข้าง หูอีกข้างหู ท้ายทอย ออกแรงสู้ กลับมาหมดแล้ววิญญาณนะ กดไม่ลงเลยอะไร เอาอีกข้างหนึ่ง โอเคนอนตะแคงแล้วลุกขึ้นสิ เดินเดินหน่อยเดินเดินหน่อย เดินไปเดินมาหน่อย โอเค
30 รอบ
พอละเดินเยอะ อันนี้เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้หน่อย สัมภาษณ์หน่อยว่าเป็นไงบ้างก่อนทำหลังทำเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเบาดีครับตามข้อมือข้อเท้าก็รู้สึกมันอิสระมากขึ้น
อิสระมันคือรู้สึกตัวรู้สึกเบาๆไหม
ครับ
หายใจแล้วก็โล่งไหม
ครับวันนี้คือมันโล่งตั้งแต่ตอนที่เริ่มจัดกระดูกตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
ตอนเช้าแล้วแต่ทำเมื่อกี้นี่รู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะมันเบาๆโล่งๆขึ้นไหม
จัด หายเบาๆโล่งๆรู้สึกสบาย
เบาๆโล่งๆขึ้นไหม สบายขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
ครับ
เนี่ยบางทีตอนหลังเนี่ยแต่มาจะใช้เรื่องดัดกระดูกกับอะไรนะบูโดเขาเรียกว่าเราเรียกสั้นๆว่าบูโดเอามาผสมผสานกันแบบนี้นะ มันไม่ต้องทำอะไรบางทีเนี่ยแค่นี้ปุ๊บเราก็ดัดกระดูกหรือว่าดัดกระดูกแล้วก็มาดึงบูโดสองอย่างเราเรียนกันทั้ง2 วันนะเยอะแยะมากเลยนู่นนี่นั่นที่จริงใช้คออกเอวแล้วก็มาใช้ท่าดึงบูโดจบเลย โอเคต่อไปนอนหงายที เอาละเต็ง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  เต็ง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 อะไรนะต่อไปท่าสุดท้าย ท่านี้จะเป็นท่าอะไรนะ เก็บของในวันนี้นะ เรียกว่าเก็บวันนี้ท่านี้จะเป็นท่าเก็บทำไมถึงท่าเก็บเพราะเราจะสอนเป็นท่าสุดท้าย แต่ว่า เวลาเราไปทำเนี่ยเราจะเอากลับมาเป็นท่าแรก เราจะดึงคอก่อนแล้วจับคออกเอวแล้วก็ดึงบูโดแต่ถ้าคนอายุสูงเนี่ยเราจะดึงบูโดก่อนแต่ดึงคอเราไม่ดึงเราจะดึงบูโดแล้วก็จับคออกเอวถ้าจับไม่ได้เราก็ไม่ต้องจับเราแค่ดึงนิ้วดึงมือดึงขาข้อเท้าพอแล้ว หมอรถมาช่วยกดเท้าให้หน่อยดีไหม ถ้าใหม่ๆเราไม่ต้องมีใครกดเท้าก็ได้นะแต่ถ้านี่นี่เราอันนี้ เราพยายามให้มันมีอะไรนะ มาล็อกปลายคางสักนิดหน่อยนะล็อกปลายคางสักนิดหน่อย แล้วก็จับเห็นไหมจับให้มัน อะไรนะ เนี่ยจับให้มันอยู่ระหว่างหูเนี่ยเห็นไหม จับให้ระหว่างหูแล้วก็อันนี้เราก็ นั่งเลยนะท่าม้านั่งท่าม้าโยกโยกดูว่าเขาเก่งไหมไม่เก่งแล้ว แล้วก็ให้เขาคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้ว โอเคโยกโยกไม่เก่งนึง บางคนก็หายใจเข้าหายใจออกแต่บางคนนี่เราก็จับถ้าเขาไม่เก่งปุ๊บเราก็รีบไปเลย บางทีดึงให้ดีๆนะให้ถึงเอวเลยพอดีนี่หุ่นเขาใหญ่แต่มาดึงเต็มที่เลยนะเสร็จแล้วเราก็บางครั้งค่าดึงเนี่ยบางทีคนกำลังหายใจเข้าบางครั้งอาจจะจุกอกจุกเอวเราก็รีบจับคอให้เลยนะไม่ต้องเก่งไปสบาย เนี่ยเก่งไปนิดหน่อย ข้างนี้หน่อย เห็นไหมง่ายมากๆเลยเราทำบูโดไปแล้วเพราะว่าลมปราณมันอะไรนะ ลมปราณมันเดินดีแล้ว โอเค นอนตะแคงเอาตามสบาย ขยับมานิดนึงขยับมานิดนึง เห็นไหมตัวใหญ่ๆเราต้องทำได้อยู่นะเฮ้ยกุญแจแจ็คเอากุญแจไปไหน กุญแจไปไหน มาถือกุญแจให้ มันเสียบคนไข้ เฮ้ย ข้างหนึ่ง
โคเหนือทำหน้านิ่งอย่างไร ทำไปแบบหน้าเลย
เอาอีกทีนะ 1 2 3เห็นไหม เราลุกขึ้นมาเสร็จแล้วพิธีวันนี้ กุศลาไม่ใช่กุศลา เสร็จแล้วลุกยืนขึ้นเป็นยังไงบ้างไมค์ไปไหนแล้ว
ครับ
ไมค์หายไปไหนไมค์จะมา เป็นไงบ้างบอกความรู้สึกให้ทีนึง
สบายครับ
สบายแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้เปิด
ไมค์ไม่ได้เปิด
รอ โอเคครับ
โอเคแล้วนะ
โอเค
รู้สึกว่าหลังจากดึงบโดมาด้วยโดนดัดคอดึงคอไปแล้วโอ้โหมันเหมือนกับหลุดโรคเลยนะตอนนี้
โล่ง
หายหมดเลยนะโรคภัยไข้เจ็บอะไรมันหมดเนื้อหมดตัวเลยมาหมดเปลือกเลย
คอโล่งคอเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะทำท่าบูโดกันเสร็จแล้วก็ดัด3ท่าดึงคอและดัด3ท่าถือว่าวันนี้จบแล้วแต่เดี๋ยวถ้ามันมีเวลาเหลือเราก็จะอะไรนะสอนท่าหัวไหล่นิดหน่อยดีไหม โอเคจับคู่กันเลย
ได้
เข้าห้องน้ำ